สวัสดีค่ะเด็กๆ แล้วก็สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้นะคะเด็กๆอยู่กับพี่แพทเหมือนเดิมค่ะ วันนี้นะคะพี่แพทนะคะมีกิจกรรมเคลื่อนไหวร่างกายมาให้เด็กได้ทำกัน อยากรู้ไหมคะว่าคือกิจกรรมอะไร อ่าวันนี้นะคะพี่แพทนะคะจะพาเด็กนะคะ เคลื่อนไหวร่างกายตามคำสั่งค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะเด็กๆอ่าเด็กๆคะกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะของเรานะคะ ตามคำสั่งนะคะ มีข้อตกลงอยู่ด้วยกันทั้งหมดสองข้อค่ะเด็กๆ ข้อที่หนึ่งนะคะ คือเด็กจะต้องฟังเสียงเครื่องเคาะจังหวะค่ะอ่าถ้าพี่แพทเคาะหนึ่งทีให้เด็กเคลื่อนไหวหนึ่งครั้ง ถ้าพี่แพทเคาะรัวๆให้เด็กเคลื่อนไหวแบบเร็วๆเลยนะคะอ่าถ้าเคาะแบบ สองครั้งคือเด็กจะต้องหยุดค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อตกลงที่สองค่ะ คือเด็กๆนะคะ จะต้องฟังคำสั่งของพี่แพทค่ะ ซึ่งคำสั่งนะคะมีอยู่ด้วยกันสามข้อค่ะเด็กๆก็คือสัตว์บก สัตว์น้ำแล้วก็สัตว์ปีกค่ะ ถ้าพี่แพทบอกว่าสัตว์บกนะคะ ให้เด็กนะคะ เดินค่ะ เดินอ่ะถ้าพี่แพทบอกว่าสัตว์น้ำนะคะ ให้เด็กนะคะว่ายน้ำเหมือนปลานะคะอ่ะและถ้าพี่แพทบอกว่าสัตว์ปีกก็ให้เด็กนะคะ บินค่ะเด็กๆอ่าเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันดีกว่าค่ะเด็กๆ
สัตว์บกค่ะ สัตว์ปีกค่ะ สัตว์น้ำค่ะ สัตว์ปีกค่ะ
อ่าเมื่อกี้นะคะเด็กก็ได้เห็นตัวอย่างกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปทีนี้นะคะเด็กลงมือปฏิบัติด้วยตนเองนะคะพี่แพทจะให้จังหวะแล้วนะคะ อ่าพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะเด็กๆ สัตว์น้ำ สัตว์บกค่ะ สัตว์ปีกค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สนุกไหมคะ อ่าสำหรับกิจกรรมเคลื่อนไหวตามคำสั่งของเราวันนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ไว้ต่อไปนะคะพี่แพทนะคะจะหากิจกรรมเคลื่อนไหวสนุกๆมาให้เด็กได้ร่วมสนุกกันอีกนะคะอ่าสำหรับวันนี้นะคะพี่แพทขอตัวลาไปก่อนค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย